วันนี้เสียสละให้คุณวดีนะครับวันเกิดนาง น้ำจิ้มซีฟู้ดหนักๆแบบนี้นะฮะก้ามปูเน้นๆนะฮะลุยครับ
จ้ะ ร้านนี้ก้ามปูเขาจะสดมากเนื่องจากเป็นเมนูขายดีของเขานะคะ บางทีพอปรุงลงเสร็จมีคนเหมาไปเลยอ่ะคนอื่นไม่ได้
สุดจริงๆ
มื้อนี้มื้อพิเศษนะคะวันเกิดวดีนะคะแต่ทำไมวดียังไม่ได้กินคะ
เพราะว่ามาวินต้องรีวิวก่อนนะครับอันนี้ก้ามปูยักษ์จากร้านเทียนเทียนอาหารจีนนะฮะ
อืมก้ามใหญ่ของวดีนะคะวันนี้นะคะฉันอยากฉันอยากให้คุณใส่สิ่งนี้ค่ะ
มา มาลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ
อ่าเนื่องในวันเกิดนะคะ
อ่ะเนื่องในวันเกิดอ่า
อ๋อเพื่อวดีนะในวันเกิดนะคะแม่มงกุฎนะจ๊ะ
โอเคมาเรามาเริ่มมื้ออันนี้ก่อนเลยครับมาไม่เป็นการเสียเวลา
อันนี้วดี request
ปูก้อนจัมโบ้ผัดพริกต้นหอมนะฮะ
จัมโบ้ดูสิจัมโบ้จริงไหมล่ะ
จัมโบ้มากๆใหญ่แบบใหญ่เป้งมากนี่คือเมนูใหม่ของทางร้านเขาเลยนะฮะมา ลุยครับ นัวมากอร่อย โอ้ปูครบเลย
เนื้อปูแน่นไหมเนื้อแน่นไหม
อืมสุดๆปูหวานมาก
เมนูปูก้อนนะคะ
ใช่ครับข้าวหน้าเป่าฮื้อปูก้อนนะฮะอือคือปูก้อนแบบจัมโบ้มากกับเป่าฮื้อรวมกัน โอ้โหครบเครื่องมากฮะคำเดียวรู้เรื่อง
ฟินคูณสองนะคะ
มา ลุยครับ
และอย่างที่บอกน้ำแดงร้านนี้คือทีเด็ด
อืม
น้ำแดงเนี่ยแต่ละอย่างละอย่างเนี่ย
อืม ไม่เหมือนกันเลย
รสชาติไม่เหมือนกันเลย
โอ้โห
มีความสามารถสูงมาก
ดี ปูก้อนกระเป๋าฮื้อ
เดี๋ยวเธอกินปูก้อนกี่อันแล้วก่อน
มีสามก้อน
แล้วเธอกินอันนี้อันที่สองแล้วแล้วยังไง
สอง อีกอันหนึ่งของว่าดี ลุยฮะ
ทำไมฉันเป็นเจ้าของวันเกิดนะ
หืม เมนูปูก้อนนะต้องสั่งล่วงหน้าบอกเขาได้เลยที่ร้านเขามีแน่นอนหืมแล้วนี่นี่
สั่งล่วงหน้าหนึ่งวัน
อืม นี่ ขาห่านน้ำแดง
อือหือ
อือหื อ
นี่ก็เป็นน้ำแดงเห็นไหมสีจะไม่เหมือนกันแล้ว
ถูกต้อง
ก็อีกเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ฮะ
คือน้ำแดงแต่ละอย่างมันก็เหมาะกับ
ขออนุญาตใช้มือนะฮะ
อาหารแต่ละอย่างไป
ลุยฮะ
คุณทำมือเหมือนกับขาห่านเลยนะคะ
อือหือ
จีบเหมือนกันเลยนะคะ
เปื่อยมากเลยนุ่มมากอร่อยมากอือ
ขาห่านต้องเปื่อยๆนะถึงจะอร่อย
อืม
ถ้าไม่เปื่อยมันจะแข็งอ่ะอืมพอเปื่อยแล้วมันนุ่มหนึ่งเมนูปูนะจ๊ะ
อืม นี่
เด็ดดวงมากโอ้โหดูขนาด
โอ้โห แม่เจ้า
นั่นมันกล้ามใหญ่ของวดีหรือเปล่าคะ
แกะให้ดูครับแกะให้ดูแกะให้ดูแกะให้ดู
อ๋อแกะให้ดู วดีก็ทักเฉยๆแหละ
อืม
ร้อยนะคะกล้ามใหญ่นี่ของวดีนะคะวางค่ะวางลงค่ะ
ของวดีนะฮะ นี่ของออฟครับผมมาวันนี้เสียสละให้คุณวดีนะครับวันเกิดนาง น้ำจิ้มซีฟู้ดหนักๆแบบนี้นะฮะก้ามปูเน้นๆนะฮะลุยครับ
จ้ะ ร้านนี้ก้ามปูเขาจะสดมากเนื่องจากเป็นเมนูขายดีของเขานะคะ บางทีพอปรุงลงเสร็จมีคนเหมาไปเลยอ่ะคนอื่นไม่ได้อืม
สุดจริงๆอืมอืม
ต้องจองจองล่วงหน้า
มันหวานมันแบบฉ่ำมากเลยอ่ะ
ไม่เนื้อเนื้อปูถ้าสดจริงๆนะมันก็คือไม่ต้องจิ้มอะไรก็หวานเลยเนาะ
โอ้โห อืม
หวานในตัวเลิศ
ส่วนชอบส่วนของอบนะคือกล้ามปู แต่ถ้าลองมาคือคือปูก้อนเพราะกล้ามปูมันใหญ่สะใจมากแล้วก็นี่ฮะนี่ ปลาปลา
นี่ปลาหิมะทอดนะคะ
ครับปลาหิมะทอดของเรานะฮะ
ราดกับซีอิ๊ว
อืม นี
ปลาหิมะเป็นปลาที่จำเนื้อมันจะมีความมันเลยนะอร่อย
่ ใช่แล้วเวลากินนะ ซีฟู้ดแบบนี้ลงไปนะฮะ อือหือ ลุยครับ อืม ดีมากๆดีสุด
ดีมากๆซีอิ๊วเขาหอมหอมเนาะ
อืม อืม หอมมาก อีกอย่างชอบนะข้าวผัดปลาเค็มข้าวผัดปลาเค็มที่อร่อยมาก ข้าวผัดอันนี้คือข้าวผัดเป็นตัวตัวล้วนๆเลยเห็นปะ
เออชอบข้าวผัดที่มันเป็นตัวตัว
อืม อืม
ชอบข้าวผัดที่มันแบบแห้งๆหน่อยแล้วรวนไข่เข้าไปแบบทีๆอ่ะ
ลุยฮะ อร่อยอร่อยมากหอมมาก
ช่วงนี้นะคะนี่อันนี้คือช่วงนี้วดีบำรุง
ใช
เขาบอกว่าคนที่แบบตั้งใจจะมีน้องเนาะจะต้องบำรุงด้วยกระเพาะปลาสด
่
มันจะช่วยทำให้แบบ
อื ม
อะไรอะเลือดไปเลี้ยงมดลูกได้ดีอะไม่รู้จริงเปล่า
นี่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 กระเพาะปลาสดนะฮะ โอ้ยลุยครับ
แล้วกระเพาะปลาสดร้านนี้นะชิ้นใหญ่มาก
ประเภทมาก เป็นเมนูที่แบบ ทำเป็นเอาตายมาก
กระเพาะปลาสดขอดูชิ้นใหญ่ๆให้หน่อยสิขอดูชิ้นใหญ่
กระเพาะปลาสดเนี่ยฮะ
ชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ
หายากหายากมากๆแล้วร้านนี้นี่คือแบบสุดยอดจริงๆมีปลิงด้วยของอดของโปรดอบคือปลิงนะฮะ
เออ อุ้ยมีปลิงด้วย ปลิงเขาบอกกับบำรุงนะแต่บำรุงอะไรไม่รู้
นี่ บำรุงบำรุง
ไป search กันจ้ะ
อืมอุ้ย
ไม่เป็นไรนะคะทุกคนไม่มีใครเห็น
ทุกคนไม่เห็นไม่เห็นหรอกแต่ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นสมมติสมมติไม่เห็น
สมมติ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 ไม่เคยเห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
อืม
มาละ
นี่ฮะลุยฮะ เด็ดดูคงสวรรค์มากอืม
อันเนี้ยดูธรรมดาแต่มันอร่อยมากๆนะจ๊ะมันคืออะไรคะป้า
อืม ลิ้นเป็ดทอด
ดูธรรมดาแต่ดี
จะบอกว่าเมนูนี้นะฮะต้องสั่ง rare item ต้องกิน มันอร่อย
เนี่ยเดลิเวอรี่ มาก็ยังกรอบอยู่
คือแบบอืม กรอบแห้งดีรสชาติเข้มข้นมากนี่คือเมนู the best อันหนึ่งของร้านเลยนะฮะ
กรุบกรุบแล้วอันนี้อะไรคะมีกระเทียมเหมือนกัน
กิน อืม อืมนี่ฮะกุ้งกุ้งกุ้งคั่วพริกเกลือครับเนี่ย
อ๋อคั่วพริกเกลือไว้ดีชอบ
ใช่กระเทียมกระเทียมหนักๆเลยอย่างเงี้ย
เป็นคนชอบกินคั่วพริกเกลือมากอ่ะ
อืม
แต่ตอนแรกไม่เห็นพริกไงเห็นแต่กระเทียมอ๋อเห็นพริกแล้วดีไหมคั่วพริกเกลือเป็นอะไรที่อร่อย
ดูเลยฮะ ดีทุก ดีทุกเมนูจริงเทียนเทียนอาหารจีนนะครับสุดยอดเฉียบ ขอบคุณนะครับมือเบิร์ดเดย์คุณวดีเด็ดขาดมาก